สวัสดีครับ ผมอดัมแบรดชอว์และวันนี้พาทุกคนมาที่กะตะธานีภูเก็ต Beach Resort Oh yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอท่อนภาษาอังกฤษผมน้อย
ได้เลยครับ What's your name?
แป๊กกี้
Packy. โอ้ปากโยนี่
เย่เรา
โอ้โห <laughs> วันนี้อยากจะให้ผมสอนคำอะไรบ้างครับ
ทะเลที่นี่สวยมาก
อืมทะเลที่นี่สวยมาก ถูกไหม
การ
<laughs>
ไม่ถูกภาษาอังกฤษก็แรงถึงภาษาอังกฤษ
อาจจะบอกว่า the beach here is gorgeous ลองแรงสิ <laughs> The beach
The beach here is gorgeous.
อ่า
ได้ไหมได้ไหม
ได้เลยครับ
โอ้ยยา
หรืออีกคำหนึ่งที่ใช้ได้คือ breathtaking
โอ้ breathtaking.
ใช่ ที่แปลว่าทำให้หยุดหายใจสักพัก เพราะว่า breath แปลว่าลมหายใจ taking คือเอาไป มันเอาลมหายใจของเราไป คือทำให้หยุดหายใจสักพักด้วยความ
อื ม
เอ่อ ความสวยงามของมันครับ
สวยงาม
ใช่
อย่าพลาดที่จะมาพักที่นี้
อย่า อย่าพลาดที่จะมาพักที่นี้ <laughs> ก็คืออย่าพลาดที่จะมาพักที่นี่
นี้ อืม อ่าครับผม
แหลงภาษาอังกฤษ
ภาษา
แหลงบันดี้แมนบอก
เออแรงบันผืออ่าแม่แม่แม่ไปออก
ถูกไหม
ไปออกอีสานเลยไปออกอีสานเลย
เออภาษา อังกฤษ how do you say that?
How do you say that?
Don't miss out on
Don't miss out
the chance
the chance
to
to
stay here
stay here,
uh, or visit here
visit here.
ที่แปลว่าเยี่ยมเยี่ยมอ่ามาเยี่ยมที่นี่หรือพักที่นี่
เยี่ยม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 ที่นี่
stay here, visit here ได้หมดเลยครับ
โอ้ beautiful beautiful อาจารย์พูดตามผมนะ มาเที่ยวเลย bye bye
มาเที่ยวเล่ bye bye
กินอาหารร่อย
<laughs> กินอาหารร่อยๆที่ภูเก็ตกันนะ
ๆที่ภูเก็ตกันนะ อ่า
Chill at the beach and
and
enjoy
enjoy
some
some
scrumptious
scrum scrumptious
อ่าที่แปลว่าอร่อยครับแทนที่จะใช้คำว่า
อ๋อ
delicious อาจจะเบื่อแล้วเอาคำใหม่ๆบ้าง
อ๋อเบื่อเบื่อ
scrumptious
โอ้ scrumptious
อ่าเอาใหม่นะ
อ่า
ตั้งแต่ต้นเลย
อ่า
Chill at the beach
chill at the beach
and enjoy some scrumptious food
and enjoy some scrumptious foods in Phuket.
in Phuket โอ้โห เอาไปห้าตบมือครับ โอ้โห สุดยอดชัดกว่านี้ไม่มีแล้ว โอ้โห <laughs> If you get the chance, come to Phuket. You'll love it. ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวภูเก็ตสนุกแน่ ๆ ครับ ขอตัวไปก่อนครับจะไปเล่นเซิร์ฟ